เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
สุดยอดความประหยัดต้องคันนี้เลยครับผมกับเจ้า NISSAN Note 1.2 VL นะครับรถ Eco Car ที่หลายคนเนี่ยถามมาเข้ามาเยอะมากครับวันนี้มีเข้ามา 1 คันและคันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์โคตรน้อยครับเพียงแค่ 30,000 กิโลเองครับรถบ้านมือเดียวครับเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินที่สำคัญนะครับราคาวันนี้ไม่ถึง 300,000 บาทครับถ้าใครชอบสนใจวันนี้จัดเลยครับตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า NISSAN Note นะครับรถปี 2018 ครับเป็นรุ่น 1.2 VL ท็อปสุดแล้วนะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ 30,000 กิโลเองครับเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินนะครับสีเทาหรือว่าบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงานนะครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดง 640,000 ครับเป็นมือ 2 วันนี้ขายเพียงแค่ 288,000 บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 5,000 บาทครับและคันนี้สามารถผ่อนได้นาน84 งวดถ้าใครชอบสนใจจัดเลยด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับตัวกระจังหน้านะครับมาพร้อมกับชุดแต่งโครเมียมกระจังหน้า pattern สีดำนะครับมาพร้อมกับโลโก้นิสสันสวยๆนะครับด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับไฟตัดหมอก 2 จุดเดิมจากโรงงานเลยครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับเป็นแม็กของนิสสันนะครับยางปี 2025 ของโอตานิครับสเปคยางเนี่ย 185/65 R15 ครับและคันนี้มาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าด้วยครับด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรก LED นะครับดีไซน์สวยนะครับผมที่สำคัญเนี่ยเป็นโคมเดิมจากโรงงานนะครับและตรงกลางครับมาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องมองด้านหลังครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเป็นทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะครับและต่อมานะครับลองเปิดประตูขึ้นมาดูเลยครับเพื่อนๆนะ ลองส่องภายในครับเพื่อนๆคันนี้นะครับเป็นเบาะนั่ง2แถวตอนนะครับนั่งได้5คนภายในสวยสูงโปร่งโล่งสบายนะครับเบาะหลังสุดสามารถพับได้นะครับที่สำคัญเนี่ยช่องเก็บของด้านหลังถือว่ากว้างขวางมากนะครับย้ำอีกครั้งว่าใครมองหารถ Eco Car เน้นปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้น่าใช้มากต่อมาแล้วบนลองส่องครับเพื่อนเห็นไหมครับว่าน็อตยึดฝาโปร่งท้ายนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับรอยสันหลังเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดครับคันนี้รับประกันอีกครั้งว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับพามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆคันนี้นะครับสภาพใหม่มากออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับลองส่องกันเลยนะเลขไมล์คันนี้นะครับน้อยมากครับเพียงแค่ 30,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power multi function นะครับมาพร้อมกับ airbag 1ใบนะครับและคันนี้เป็นแบบตัดแล้วนะครับคนละแบบใหม่นะเพื่อนนะมาที่คอนโซลตรงกลางครับเป็นหน้าจอของ Kenwood เปลี่ยนมาใหม่มาให้เรียบร้อยนะครับมีฟังก์ชันกล้องมองด้านหลังเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธครบหมดเลยนะครับมาที่แอร์ด้านล่างครับเพื่อนๆคันนี้มาพร้อมกับแอร์ออโต้หน้าจอดิจิตอลนะครับสะดวกสบายใช้งานง่ายครับและคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับดีไซน์สวยใช้งานง่ายครับ ตัวเบาะคันนี้นะครับเราได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สี two-tone นะครับสีดำตัดกับสีขาวนะครับรูปทรงสวยดีไซน์ใหม่ครับที่สำคัญเนี่ยภายในคันนี้สวยมากใหม่มากครับพามาชมห้องโดยสารด้านหลังครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเป็นเบาะนั่ง2แถวตอนนะครับภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สี two-tone นะครับสีดำตัดกับสีขาวโคตรสวยครับและคันนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นรถ eco car ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับราคาเพียงแค่ 288,000 บาทครับโครงสร้างรอบคันนะครับเดิมหมดจากโรงงานเลยครับรอยเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบนะครับลองส่องด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆประตูทั้ง2บานนะครับผมโครงสร้างเดิมหมดรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับคันนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นรถบ้านมือเดียวครับรถสวยเข้าสู่ตลอดเลยครับโครงสร้างฝั่งด้านขวานะครับก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับรอยเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบนะครับลองส่องด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆประตูทั้ง4บานนะครับไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมานะครับคันนี้สภาพสวยออปชั่นจัดเต็มนะครับราคาไม่แพงถ้าใครชอบจัดเลยภายในคันนี้นะครับสภาพสวยมากใหม่มากนะครับออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับหน้าจอทัชสกรีนกล้องมองหลังแอร์ออโต้ราคาเพียงแค่ 288,000 บาทซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT ซื้อผ่อนฟรีดาวน์เลยครับคันนี้นะครับได้เครื่องยนต์เบนซิน 1,200 ซีซีนะครับอัตราเร่งดีที่สำคัญประหยัดมากครับเพื่อนๆลองส่องโครงสร้างกันเลยนะครับน็อตยึดฝาโปรงด้านหน้านะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซอกด้านในแก้มด้านขวาซุ้มหัวโช้ครอยซีลกาวอยู่ครบหมดครับเพื่อนๆและมาที่คานด้านหน้านะครับเห็นไหมว่ารอยเม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับไปจบที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายนะครับมาพร้อมกับซีลกาวเม็ดอาร์คแผ่นเพจครบเลยนะครับเพื่อนๆด้านบนนะครับลองส่องกันเลยครับน็อตยึดฝาโปรงนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับรอยซีลกาวสติ๊กเกอร์มอกเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดใครมองหารุ่นนี้โฉมนี้จัดเลยครับสรุปนะครับผมกับเจ้า Nissan Note คันนี้นะครับรถปี 2018 นะครับเป็นรุ่น 1.2 VL ท็อปสุดแล้วนะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ 30,000 กิโลครับและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินนะครับผมราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดง 640,000 ครับเป็นมือ 2 วันนี้ขายเพียงแค่ 288,000 บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 5,000 บาทครับและคันนี้สามารถผ่อนได้นาน84งวดถ้าใครชอบต้องรีบมาจัดนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเลยครับไม่พอนะเรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้รับประกันไมล์แท้ครับและคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้ครับเครื่องเกียร์นานสูงสุด1ปีหรือว่า 10,000 กิโลครับถ้าใครชอบสนใจจัดได้เลย